สวัสดีค่ะ เงินผู้สูงอายุ สองห้าหกเจ็ด เพิ่ม หนึ่งร้อย บาท สาม เดือน เกณฑ์ใหม่อัตราใหม่เช็คสิทธิ์ด่วนค่ะ เงินผู้สูงอายุเป็นบัตรสวัสดิการของรัฐที่มอบให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และสำหรับประโยชน์ของเงินผู้สูงอายุ โดยเงินผู้สูงอายุสามารถนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่นค่าอาหาร ค่ายา ค่ารักษาพยาบาลต่างๆ อัตราเงินผู้สูงอายุ สองห้าหกเจ็ด ยังคงเท่าเดิมจากงบประมาณ สองห้าหกหก ซึ่งอาจบ่เพียงพอต่อการดำรงชีพของผู้สูงอายุ ในสภาวะเศรษฐกิจที่สูงขึ้น และรัฐบาลอาจต้องมีการพิจารณาปรับปรุงให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นในอนาคตเนาะค่ะ โดยเงินผู้สูงอายุจะถูกจ่ายให้เป็นประจำทุกเดือน มาฟังงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ได้รับการปรับเกณฑ์และอัตราผู้สูงอายุใหม่ดังนี้ค่ะ ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปี เกิดก่อน สอง กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด และผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยบ่เกินเกณฑ์ที่กำหนด มาฟังอัตราใหม่ค่ะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีจะได้รับเงินเดือน หกร้อย บาท และผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินเดือนละ เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปีจะได้รับเงิน แปดร้อย บาท และสุดท้ายผู้สูงอายุที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทเลยจ้า มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบแค่นี้เนาะค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามชมคลิปถัดไปแล้วมาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเด้อจ้า